สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอนิเมชันลายเส้นฝีมือคนไทยฉบับ 2D ที่กำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่กำลังจะฉายในโรงในปี 2020 นะครับ ซึ่งปีนี้ปี 2021 แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีการอัปเดตหรือว่าการปล่อย teaser ตัวอย่างออกมาแม้แต่อย่างใดเลยนะครับ ก็คือเรื่อง pinto Love in the Lunch Box นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าปีนี้ปี 2021 แล้วนะครับทำไมยังไม่มีตัวอย่างหรือกำหนดการฉายเลยนะครับ เป็นเพราะอะไรกันแน่ โดยที่ผมคิดว่าน่าจะมี 2 เหตุการณ์หลักๆ เลยก็คือเหตุการณ์ที่1เนี่ยก็คือสถานการณ์โควิดนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เกิดการระบาดไปทั่วโลกเลยนะครับ ใครที่อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถไปติดตามที่ Facebook อาจารย์ศิลป์นาถได้เลยนะครับ เป็นแฟนเพจนะฮะพิมพ์ไปว่า SINAD นะครับ ซึ่งโพสต์ล่าสุดของเพจนี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับแอนิเมชันเหมือนกันนะครับ โดยมีหัวข้อที่ว่ามีข่าวเศร้าครับ ทางสตูดิโอญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้ลดขนาดหน้าอกของน้าพลอย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ลดขนาดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ งานหรือว่าการผลิตเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดต เกี่ยวกับการเปิดเผย concept art นะครับ concept art เนี่ยที่นี้เนี่ยก็จะเป็นย่านถนนเยาวราชนะครับ มันจะมีข้อความอยู่ว่าสมัยเด็กพ่อของผมชอบพาไปซื้อของที่สำเพ็งคลองถมเยาวราช ได้เห็นคนขี่เวสป้าที่นี่เป็นครั้งแรก ซึ่งเขาจะขี่ไปส่งของกัน และบรรทุกทีละมากๆ เห็นตอนยังเป็นเด็กที่ตื่นตาตื่นใจ อาจารย์ศิลป์นาถเนี่ยด้วยแรงบันดาลใจนี้นะครับ ก็เลยอยากจะนำคอนเซปต์นี้นะครับมาไว้ในแอนิเมชันนะครับ ซึ่งจะมีความโรแมนติกแบบไทยจีนนิดๆนะครับผม การเคลื่อนไหวก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอสรุปอีกนิดนึงนะครับ ว่าทำไมปี 2021 แล้วเนี่ยยังไม่มีกำหนดการฉาย แล้วก็ทำไมยังไม่มีตัวอย่างแอนิเมชันนะครับ หรือตัวอย่างที่มาให้เราได้ดูกันเนี่ยทำไมนะครับ อย่างแรกเลยนะก็คือสถานการณ์โควิดที่ตอนนี้เนี่ยระบาดไปทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะครับ โอเค แล้วก็อย่างที่2นะก็คืออาจารย์ศรีนาถเนี่ยเหมือนจะยกผลงานนี้นะครับ เรื่องของการวาดภาพเนี่ยให้กับสตูดิโอหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ให้เขาเป็นคนผลิตสื่อผลิตภาพยนตร์ ผลิตแอนิเมชันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะงานยังไม่เสร็จหรือว่าจะเกิดปัญหาระหว่างในองค์กรนี่ผมก็ไม่รู้นะทำให้การผลิตเนี่ยมันช้านะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็กำหนดการฉายก็ยังไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะครับผม และนี่คือการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ pinto Love in the Lunch Box นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาไว้เตือนต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยจะมีเวลาด้วยนะฮะ ไม่ใช่ละมัวแต่ไป Stardew Valley <laughs> ตอนนี้เนี่ยเริ่มตั้งหลักได้แล้ว แล้วก็จะผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมแบบเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าอาทิตย์หน้าอาจจะลงสัก 3-4 คลิปนะฮะ ถ้าทำได้นะครับ โอเคผมเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The End.